สวัสดีครับ วันนี้ Mindphp จะมาแนะนำในส่วนของการใช้ ChatGPT นะครับในการช่วยคิดค้น Keyword สำหรับการสร้าง Content นั่นเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งส่วนของการให้ AI ช่วยทำงานที่คิดว่าจะมีผลประโยชน์ต่อหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ทำงานด้าน Content ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทความ หรือการทำ Video Content ก็ตามนะครับ โดยจะมีขั้นตอนใดบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราขอแนะนำตัว ChatGPT เบื้องต้นก่อน ChatGPT นะครับคือระบบ Smart Chat ที่พัฒนาโดย OpenAI เป็นโมเดลรูปแบบภาษานะครับ ที่สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานเรียนรู้ในส่วนของ Language Model นะครับ เพื่อสร้างและก็ตอบโต้คำถามคำตอบจากผู้ใช้งานนั่นเองนะครับ โดยระบบของ ChatGPT เนี่ยสามารถสร้างข้อความที่มีความหมาย และช่วยผู้ใช้งานแก้ปัญหาทางภาษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้แอปพลิเคชันได้หลายประเภทนะครับ เช่นการช่วยตอบคำถามเกี่ยวกับข้อมูลการศึกษา การแพทย์นะครับ รวมถึงพูดคุยเรื่องทั่วไป หรือให้คำแนะนำทางด้านธุรกิจก็ได้เช่นกัน ถัดมานะครับ ความหมายของตัว Keyword Keyword เนี่ยเป็นกลุ่มคำนะครับ หรือว่าคำสำคัญที่ว่าเป็นหัวข้อหลักของเนื้อหาต่างๆ ทางด้าน Content นะครับ โดยบริบทของการค้นหาทางเว็บไซต์เนี่ย การใช้ Keyword อย่างถูกต้องและสอดคล้องกับเนื้อหา จะช่วยให้เนื้อหาของเราเนี่ยมีผู้ชมนะครับที่เข้าค้นหาด้วย Keyword นั้นๆ มากขึ้นนั่นเองนะครับ รวมถึงการทำ Search Engine Optimization นะครับ หรือว่า SEO ที่จะทำให้เว็บไซต์เนี่ยปรากฏในการค้นหาของเครื่องมือค้นหาของ Google ด้วยนั่นเองนะครับ โดยหลักการที่เราจะใช้ ChatGPT ในการช่วยคิด Keyword เนี่ย คอนเซปต์ที่ผมได้ทำนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ ส่วนหลักๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง เกริ่นกับทาง ChatGPT ไปก่อนนะครับ ว่าเราต้องการให้ทาง ChatGPT เนี่ยคิด Keyword ให้นะครับ สอง แจ้งหัวข้อแล้วก็ตัวเนื้อหาใน Content ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาในส่วนของบทความหรือว่าตัว Video ก็ตาม สาม แจ้งจำนวน Keyword ที่เราต้องการนะครับ สี่ ตรวจสอบผลลัพธ์ที่ทาง ChatGPT ให้มานะครับ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งานที่ผมได้ทดสอบมานะครับ ในส่วนแรกให้เราเกริ่นกับทาง ChatGPT ไปก่อนนะครับว่าในส่วนนี้ให้ช่วยคิด Keyword สำหรับ Content ให้หน่อยได้ไหม ทาง ChatGPT นะครับก็จะสามารถตอบกลับมาว่าสามารถคิดค้น Keyword ให้ได้นะครับ ต่อมาเราก็จะแจ้งในส่วนของเนื้อหาที่เป็น Content ของเรานะครับ โดยแยกเป็น สาม ส่วนก็คือ หนึ่ง หัวข้อ สอง เนื้อหาภายใน สาม จำนวน Keyword ที่ต้องการนะครับ โดยในตัวอย่างนี้นะครับ ส่วนหัวหัวข้อผมได้กำหนดเป็นแนวทางการพัฒนาการทำงานนะครับ ในส่วนของเนื้อหาภายในผมก็จะอธิบายเป็นเฉพาะบางส่วนนะครับ อย่างในตัวอย่างก็จะอธิบายว่าเป็นวิดีโอที่พูดถึงแนวทางการพัฒนาการทำงานให้เหมาะสมร่วมกับผู้คนภายในทีม โดยมีการนำทักษะของ Multitasking Skill มาเน้นย้ำให้ภายในทีม เพื่อจะพัฒนาการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงแนะนำการประสานงานที่ชัดเจนกับลูกค้าและทีม และส่วนสุดท้ายเป็นการขอ Keyword ยี่สิบ ตัว ซึ่งทั้งหมดที่เราให้ทาง ChatGPT จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของผลลัพธ์ที่ทาง ChatGPT ตอบกลับมาให้เรานั่นเอง ChatGPT แจ้งกลับมาว่านี่คือจำนวน ยี่สิบ Keyword ที่เราเรียกร้องขอไปนะครับ จะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ตัวที่ หนึ่ง ถึงตัวที่ ยี่สิบ นะครับ จะอยู่ครอบคลุมในส่วนของเนื้อหาใน Content ของเรานะครับ เนื่องจากว่าการเลือก Keyword ในบางกรณีนะครับ อาจจะมีการใช้ Keyword ที่กว้างจนเกินไปนะครับ อาจจะไม่เจาะจงเนื้อหาเฉพาะ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะคัดแยกคัดกรองได้อีกหนึ่งทีนะครับ เราอาจจะขอไปสัก ห้าสิบ Keyword ก็ได้นะครับ แล้วเราก็มาคัดกรองเอง หรืออย่างกรณีในตัวอย่างที่เป็น Keyword ยี่สิบ ตัว ก็จะสังเกตว่า ChatGPT ก็ให้ Keyword มาค่อนข้างที่จะตรงประเด็น และก็ครอบคลุมในเนื้อหา Content ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของการใช้งาน ChatGPT ตามขั้นตอนตัวอย่างที่ผมได้แจ้งเมื่อสักครู่กันครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงหน้าเว็บไซต์ของ ChatGPT เลยครับ และเราก็เข้ามาสู่ตัวหน้าเว็บไซต์ของ ChatGPT กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มในส่วนของ step แรกจากสไลด์ที่ผมได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือเรื่องของการเกริ่นนำกับทาง ChatGPT ไปก่อนนะครับ ว่าเราต้องการที่จะให้ ChatGPT คิด Keyword ให้นะครับ โดย wording ที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะใช้ว่าเดี๋ยวผมจะมีเนื้อหาและหัวข้อ Content ให้ช่วยคิด Keyword ได้ไหมครับ จากนั้นเนี่ยเราก็รอทาง ChatGPT แจ้งกลับมานะครับว่าเขาจะมี reaction ยังไงกับข้อความของเรานะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยผู้ชมก็สามารถที่จะนำ wording นะครับ หรือว่าข้อความที่ผมใช้เนี่ยไปใช้คุยกับ ChatGPT ได้เลยนะครับ เมื่อ ChatGPT ตอบกลับมานะครับว่าแน่นอนครับ ขอให้ผมทราบเนื้อหาและหัวข้อ แล้วก็จะทำการคิด Keyword ที่เหมาะสมให้เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ตามที่ได้แจ้งไปนะครับว่าผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะนำนะครับประโยคของผมตรงนี้เนี่ยไปใช้งานได้เลยนะครับ เนื่องจากอาจจะใช้ wording ผิดว่าไม่ตรงก็อาจจะเกิดความผิดพลาดที่ ChatGPT อาจจะเข้าใจข้อความผิดก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะกำหนดหัวข้อเนื้อหา และก็จำนวน Keyword ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ เราก็นำหัวข้อของเราเนี่ยบอกเขาเป็นสัดส่วนก็ได้นะครับ อย่างเช่นหัวข้อตรงส่วนนี้ เป็นเรื่องของ การเลี้ยงแมว ให้สุขภาพดี เนื้อหา เราก็จะพิมพ์เนื้อหาของเราไปนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับสัดส่วนที่ผมแบ่งจะเป็น สาม ส่วนนะครับ จะมีส่วนของหัวข้อนะครับ เนื้อหาแล้วก็ตามด้วยจำนวน Keyword ที่ต้องการนะครับ ในส่วนของหัวข้อนะครับ เราคือหัวข้อการเลี้ยงแมวให้สุขภาพดีนะครับ ต่อมาอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของเนื้อหานะครับ โดยเนื้อหาของผมก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำการเลี้ยงแมวอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แมวร่างกายแข็งแรงไม่เป็นโรค รวมถึงมีการแนะนำอาหารที่เหมาะสมของแมวแต่ละสายพันธุ์ แต่ละช่วงอายุ และข้อควรระวังสำหรับการเลี้ยงแมว โดยเนื้อหาในวิดีโอจะมีการพูดถึงแมวทุกสายพันธุ์นั่นเองนะครับ และส่วนสุดท้ายก็เป็นการแจ้งขอ Keyword กับทาง ChatGPT จำนวน ยี่สิบ ตัวครับ โดยตรงส่วนนี้ผู้ใช้งานก็สามารถที่จะกดพิมพ์ได้เลยนะครับ โดยใช้ format เดียวกับผมก็ได้เช่นกัน จากนั้นเราก็จะรอทาง ChatGPT ประมวลผล Keyword ที่เราขอไปนั่นเองนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Keyword ที่เราเรียกไป ยี่สิบ ตัว โดยทาง ChatGPT เนี่ยจะให้มาทั้งหมดนะครับ ตรงตามที่เราร้องขอพร้อมแนะนำในส่วนสุดท้ายนะครับว่าโปรดทราบว่าการเลือกใช้ Keyword เป็นรูปประโยคและคำสำคัญเพิ่มเติมอื่นๆ ยังขึ้นอยู่กับลักษณะและเนื้อหาของวิดีโอที่แม่นยำนะครับ และเป้าหมายของผู้ชมกับ Keyword นะครับ ว่าจะตรงกันหรือไม่นั่นเองนะฮะ โดยหวังว่าสามารถช่วยคุณได้ครับ นี่คือสิ่งที่ทาง ChatGPT แจ้งกลับมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู ยี่สิบ Keyword ที่เราเรียกร้องขอกันไป หัวข้อและเนื้อหาของเราก็จะเป็นเรื่องของการเลี้ยงแมวนะครับ แล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพใช่ไหมครับ แต่ว่าสายพันธุ์แล้วก็อาหาร โดยเรามาดู ยี่สิบ Keyword ที่ทาง ChatGPT ให้มานะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือเลี้ยงแมว สอง สุขภาพ สาม การเลี้ยงแมวอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ แมวร่างกายแข็งแรง ห้า อาหารแมว หก อาหารเหมาะสมสำหรับแมว เจ็ด การเลี้ยงแมวตามสายพันธุ์ แปด สุขภาพแมวตามช่วงอายุ เก้า ข้อควรระวังในการเลี้ยงแมว สิบ การดูแลสุขภาพแมว สิบเอ็ด การออกกำลังกายของแมว สิบสอง การฉีดวัคซีนแมว สิบสาม การสังเกตสุขภาพแมว สิบสี่ การควบคุมน้ำหนักแมว สิบห้า การเลือกฟันแมว สิบหก การตรวจสุขภาพแมว สิบเจ็ด การป้องกันโรคในแมว สิบแปด การดูแล เลื้อยคลอดแมว สิบเก้า การจัดที่อยู่ให้แมว ยี่สิบ การสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมให้แมว จะสังเกตว่า ยี่สิบ รายการนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะตรง แต่นะครับเราก็จะสังเกตในส่วนที่มันค่อนข้างที่จะกำกวม และไม่ใช่ภาษามนุษย์อยู่นะครับ อย่างเช่น การเลือกฟันแมวนะครับ หรือว่าการดูแลเลื้อยคลอดแมว ซึ่งตรง สอง ตัวนี้ที่ผมประเมินแล้วว่าไม่น่าจะเหมาะสมนะครับที่นำไปใช้ใน Content ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับที่เราจะมาคัดกรองในส่วนของ Keyword ที่เราจะนำไปใช้ต่อนั่นเองนะครับ ก็สำหรับการแนะนำการใช้ ChatGPT ในการช่วยคิด Keyword ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผู้ชมยังสามารถที่จะเข้าดูเนื้อหาวิดีโอเทคนิคต่างๆ บนช่องของเรานะครับ Mindphp Videoman หรือเข้าอ่านบทความที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ในเรื่องของแนะนำการใช้ ChatGPT ขอ Keyword ในการทำ Content นะครับ ซึ่งในช่องทางนี้นะครับ ผู้ชมก็สามารถที่จะเข้ามาอ่านเพิ่มเติมกันได้นั่นเองนะครับสำหรับการแนะนำการใช้ ChatGPT ในการขอ Keyword ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านที่รับชมสำหรับวันนี้ MyPHP สวัสดีครับ